Dinosaurs attack the city. ไดโนเสาร์ถล่มเมือง เมืองไซโรวิลในช่วงกลางคืนที่เงียบสงบ กล้องแพนผ่านภูเขาไฟไซรอนที่นิ่งสงบมานับพันปี แต่มีบางอย่างที่ไม่ปกติเมื่อลาวาเริ่มไหลออกจากปากปล่องภูเขาไฟ จากนั้นเริ่มมีการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และก่อให้เกิดเสียงที่น่ากลัว เช้าวันถัดมา ชาวเมืองเริ่มพบเห็นความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในฟาร์มที่ตื่นตระหนก หรือการสั่นไหวของพื้นดินที่ไม่ปกติ ด็อกเตอร์เอมมาซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองได้เห็นความผิดปกติเหล่านี้ และเริ่มสงสัย เธอตัดสินใจเดินทางไปยังภูเขาไฟเพื่อสำรวจและเก็บข้อมูล เมื่อถึงภูเขาไฟ ด็อกเตอร์เอมมาพบว่าแผ่นดินแตกแยกออกเป็นรอยแยกขนาดใหญ่ เธอได้ยินเสียงคำรามที่ดังออกมาจากใต้ดินก่อนที่จะถูกโจมตีโดยกลุ่มเวโลซิแรปเตอร์ที่โผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน เธอหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดและกลับมาเตือนเมืองเกี่ยวกับภัยที่กำลังจะมาถึง ด็อกเตอร์เอมมาร่วมมือกับแจ็คฮันเตอร์เพื่อสร้างทีมช่วยเหลือ เธอติดต่อกับหน่วยงานรัฐบาลเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ถูกปฏิเสธ เพราะไม่มีใครเชื่อว่าไดโนเสาร์จะฟื้นขึ้นมา ทีมของเธอประกอบไปด้วย แจ็ค ซาร่า และผู้กองเจค พวกเขาตัดสินใจที่จะปกป้องเมืองด้วยตัวเอง ซาร่าใช้ทักษะ การแฮกระบบคอมพิวเตอร์ของเธอเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับภูเขาไฟไซรอน พบว่าในอดีตมีการทดลองลับๆ ที่ใช้ภูเขาไฟในการเก็บรักษาซากไดโนเสาร์ โดยการแช่แข็งพวกเขาไม่คาดคิดว่าภูเขาไฟจะระเบิด และทำให้ไดโนเสาร์เหล่านี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด็อกเตอร์เอมมาค้นพบว่าไดโนเสาร์พวกนี้ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดจากอดีต แต่มันได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่เพื่อให้สามารถปรับตัวและต่อสู้ในสภาพแวดล้อมปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกมันไม่เพียงแต่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม แต่ยังฉลาดและอันตรายมากกว่าไดโนเสาร์ในยุคดั้งเดิม ทีมของด็อกเตอร์เอมมาวางแผนการต่อสู้เพื่อหยุดยั้งการทำลายล้างของไดโนเสาร์ พวกเขาติดตั้งกับดัก และใช้อาวุธที่ประดิษฐ์ขึ้นเองเพื่อป้องกันเมือง การต่อสู้ระหว่างมนุษย์และไดโนเสาร์เกิดขึ้นอย่างดุเดือดและเต็มไปด้วยความเสี่ยง ทีมต้องเผชิญหน้ากับทีเล็กที่เป็นจ่าฝูงของไดโนเสาร์ พวกเขาใช้แผนที่ซาร่าออกแบบ เพื่อทำให้ภูเขาไฟระเบิดอีกครั้งในแบบที่สามารถส่งไดโนเสาร์กลับไปยังใต้ดิน ทีมต้องรีบดำเนินการอย่างรวดเร็วในขณะที่เผชิญหน้ากับการโจมตีของทีเล็ก การระเบิดครั้งสุดท้ายของภูเขาไฟทำให้ไดโนเสาร์ถูกส่งกลับไปยังใต้ดิน ในขณะที่ด็อกเตอร์เอมมาและทีมของเธอหนีออกมาจากภูเขาไฟก่อนที่มันจะระเบิดเป็นครั้งสุดท้าย เมืองไซโรวิลได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ก็ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ ด็อกเตอร์เอมมา แจ็ค ซาร่า และผู้กองเจค ต่างยืนอยู่บนยอดเขามองลงมาที่เมืองที่ถูกทำลาย พวกเขารู้ว่าความเสียสละและความกล้าหาญของพวกเขาได้ช่วยโลกจากการกลับมาของไดโนเสาร์ แต่ก็รู้ว่าความลับของภูเขาไฟไซรอนยังคงต้องการเปิดเผย และการศึกษาค้นคว้าต่อไป